ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเนาะวันนี้พบกับผม Deer.Kittipon นะครับก็มีเพื่อนเนี่ยถามมาว่าเวลาเราขับขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมเราจะวางเท้าเนี่ยทั้ง ด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายยังไงเนาะโดยรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นแบบ รถ automatic เนี่ยก็คือ <laughs> ช่วงที่วางเท้าเขามันสบายอยู่แล้วครับมันง่ายแต่ว่ารถที่ เป็นเกียร์เนี่ยอย่างเท้าขวานะครับเวลาเราจะวางนะเพื่อนๆ เราก็จะเอาตรง อุ้งเท้าครับอุ้งเท้าคือตรงกลางนะครับวางไว้ที่พักเท้าคนขับนะครับ นะครับมันก็จะอยู่ตรงกลางนี้ แล้วตรงปลายเท้าเราครับเพื่อนๆขอโทษนะครับเนี่ยปลายเท้า ไอ้ตรงหัวเท้าเนี่ย เราแค่แตะไว้นะครับเพราะว่าตอนเราวางเนี่ยอุ้งเท้าอ่ะมันประคองอยู่มันเลยทำให้เท้าเราเนี่ย มันไม่ได้หัวทิ่มลงไปไงครับมันก็จะอยู่เนี่ยกลางๆ เหลือแค่เราแค่สืบเท้าลงไปกดแค่นี้ครับมันก็เบรกได้เลยก็จะวางอยู่เนี่ยครับ เอาอุ้งเท้าวางไว้ตรงเนี่ยครับ ที่พักเท้ามันก็จะอยู่อย่างเงี้ย เพื่อนเพื่อนไม่ต้องกลัวครับว่า มันจะมีแรงกดจนทำให้เกิดการเลียเบรกได้ซึ่งมันไม่เกิดแน่นอนครับยกเว้นเพื่อนๆจะเอาตรงปลายเท้าเนี่ยมาวางแล้วน้ำหนักเนี่ยหัวมันจะดิ่งไอเนี่ยก็คือเลียเบรกแน่นอนครับ อันนี้คือผิดนะเพื่อนๆถอยมานิดนึงเอาตรงอุ้งเท้าครับตรงกลางครับวาง อุ้งเท้าวางไว้นะครับมันก็จะแตะอยู่ประมาณนี้ โอเคนะครับสำหรับด้านขวา ส่วนด้านซ้ายที่เราเข้าเกียร์กันเนี่ย เหมือนเดิมครับ อุ้งเท้าเนี่ยก็ยังอยู่ตรง ที่พักเท้าคนขับนะครับอุ้งเท้าตรงกลางเนี่ยก็วางอยู่นะครับแล้วตรงปลายเนี่ยเราก็จะอยู่ที่ จุดเข้าเกียร์นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆอันนี้คือทำให้ดูว่าเวลาเรากดแต่เวลาเราวางเนี่ยมันจะไม่มีน้ำหนักลงไปนะเพื่อนๆต้องแจงก่อน ส่วนเวลาเราเข้าเกียร์ใช่ไหมเราก็กด กดแล้วก็ปล่อย ส่วนเวลาเราจะถอนเกียร์มันทำได้2วิธีครับอันดับแรกก็คือเพื่อนๆใช้ตรงส้นเท้าครับ เนี่ยครับ กดถอยลงไปแล้วก็เอากลับมาวางนี้เหมือนเดิม โอเคนะครับ ถอนก็เอาส้นเท้า กดปุ๊บ แล้วก็เอาอุ้งเท้ากลับมาไว้ที่เดิม หรือถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งก็เวลาเพื่อนๆถอนใช่ไหม ก็เอาตรง ปลายเท้าด้านหน้าเนี่ยครับปลายเท้าเนี่ยขยับมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็เอากลับมาตรงนี้ซึ่ง มันก็จะไวอยู่เพื่อนๆมันใช้ แค่วิเดียวนะครับในการแบบเข้าเกียร์ถอนเกียร์เนี่ยมันก็จะไวถ้าทำบ่อยๆมันก็จะคล่อง แล้วแต่ความถนัดครับอันนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะไม่ว่าเพื่อนจะถอนเกียร์อย่างนี้ หรือว่าจะใช้ตรงปลายเท้ากดเพื่อนๆทำยังไงก็ได้ครับขอให้เราขับขี่ปลอดภัยแล้วก็สะดวกต่อการขับขี่แค่นั้นพอครับ แต่ว่าสิ่งที่จะแนะนำหรือว่าขอร้องเพื่อนๆก็คือว่า เวลาเราเข้าเกียร์ครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่มีคลัตช์ที่เขาเข้าเกียร์แบบเกียร์โยงอะครับเป็นเกียร์ racing เนาะเพราะว่าเขาทำการเข้าเกียร์เนี่ยโดยการตบเนาะแล้วก็ เกียร์2 3 4เขาก็งัดใช่ไหมเพราะว่างัดเขาจะไม่มีตรง ด้านหลังเหมือนเกียร์ปกติทั่วไปที่แบบเป็นคลัตช์อัตโนมัตินะครับ ก็คือหลายๆคนชอบเอาเท้าเนี่ยปลายเท้าเนี่ยเข้าไปงัดค้างไว้ครับแล้วก็ขี่ไปซึ่ง มันอันตรายจริงครับเวลาเราขับขี่แล้วถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นอย่างเงี้ย แล้วปลายเท้าเราเนี่ยมันเข้าไปคาอยู่แล้วเพื่อนคิดว่ามันจะบาดเจ็บแค่ไหนครับตรงนิ้วเนี่ยอาจจะฉีกขาดหรือว่าถลอกได้เลยนะซึ่งต้องบอกว่ามันอันตรายครับแต่ว่า เห็นเพื่อนหลายคนชอบทำครับ <laughs> ยอมรับว่ามันสบายผมก็เคยทำกันแต่ว่าอย่าดีกว่าครับทำเสร็จแล้วก็เอากลับมาอย่างนี้ บางคนก็อาจจะวางเท้าอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่สะดวกครับแต่ว่าถ้าวางเท้าอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็ จะเป็นเกี่ยวกับรถ เหมือนที่บอกครับมอเตอร์ไซค์ที่มีคลัตช์เนาะที่เขาเข้าเกียร์แบบเหมือนเกียร์โยงอ่ะเขาจะวางอย่างนี้แล้วก็เอากลับมาอย่างนี้ แต่ของเราเนี่ยเอาเหมือนเดิมครับ อุ้งเท้าวางไว้เนี่ยครับมันก็ไม่มีแรงกดหรอกเพื่อนๆเพื่อนๆไม่ต้องไปกลัวครับว่ามันจะมีแรงกดเข้าไปแล้วทำให้เราเข้าเกียร์ผิด เราแค่ประคองวางไว้เฉยโอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาให้ดูอีกมุมหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าอุ้งเท้านี่มันอยู่ตรงไหนโอเคครับ โอเคครับก็จะมาอีกมุมหนึ่งนะครับก็จะมาแสดงให้เพื่อนๆเห็นว่าเวลาเรา วางให้เราให้ดูอีกมุมนึงเนี่ยมันเป็นยังไงเผื่อเพื่อนๆยังสงสัย <laughs> นี่ต้องขอโทษนะถ้ามันไม่สุภาพอะไรเงี้ยนะอย่างรองเท้านะครับเราก็จะวางอยู่ประมาณนี้ที่เพื่อนถามว่า อุ้งเท้าเนี่ยตรงไหนอุ้งเท้าก็เนี่ยตรงนี้ครับตรงกลางที่เรามันจะมีความเว้าโค้งตรงนี้ใช่ไหม ตรงกลางมันจะโค้งเนี่ยคืออุ้งเท้าอันนี้คือส้น อันนี้คือปลายเท้า โอเคนะครับเข้าใจตรงกันเด้อเพราะเวลาเราวางไว้เงี้ย ขอโทษนะครับเนี่ยวางไว้ตรงนี้มันก็จะประคองไว้ซึ่งมันไม่มีน้ำหนักลงไปกดหัวตรงนี้แล้วครับ ถ้า เราวางอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีน้ำหนักเห็นไหมครับถ้าเราเอา ส้นเท้าเนี่ยมาวางไว้แล้วเท้าเรามันก็จะลงอย่างนี้อยู่แล้วอันนี้คือผิดเนาะให้วางอยู่ประมาณนี้ครับเพื่อนๆโอเคนะครับเข้าใจเนาะว่าอุ้งเท้าคือตรงนี้นะครับปลายเท้าคือตรงหัวโอเคไหม ปลายเท้าเราก็จะ แตะมันแค่แตะไว้ตรงเกียร์เพื่อนๆส้นเท้าเวลาเราถอนออกมาถอนเกียร์ก็ใช้ส้นเท้ากดลงก็ได้
Few inches later.
โอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะก็ครั้งหน้าจะมีคลิปมาแนะนำยังไงก็ ฝากเพื่อนกดไลค์กดติดตามด้วยเนาะก็เนี่ยผมเอา ปัญหาหรือว่าสิ่งที่เพื่อนๆอยากรู้เนี่ยที่คอมเมนต์มาหรือว่าสอบถามมาทางแชทอะไรเงี้ยก็เอามาแนะนำกันนะครับเพราะว่ามันถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ความรู้ครับมันไม่มีใครเก่งกว่าใครครับเราก็เริ่มต้นจากการที่เราไม่รู้แล้วก็เรียนรู้ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ครับเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองครับ ก็ฝึกฝนไปเรื่อยๆครับมันจะเกิดความชำนาญโอเคไหมครับ ลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งครับรู้เขารู้เรา <laughs> ใช่ไม่เกี่ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับก่อนจากกันขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบาย